นี่ครับมาดูบอนไซที่ได้เหรียญทองนะครับ ต้นนี้ โอ้โห สวยมาก ดูครับ อูไฟ ไฟชาน โอ้ มันเป็นลู่ลมครับ ลู่ลมแบบไปทิศทางเดียวกันนะ คือเหมือนโดนลมพัดนะครับ เหมือนโดนลมพัด เหมือนโดนพายุ โอ้ ต้นนี้ได้เหรียญทองนะ สวยงาม นี่ครับ นี่ให้ดูโคนเขา ให้ดูโคนนะครับ นี่ นี่เขาไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ เขาสร้างมันมาแล้วเขาก็สร้าง แล้วก็บิดเลยนะครับ ถ้า ถ้าเป็นผมก็จะตัดทำตั้งแต่โคนเลยครับ จะตัดตั้งแต่นี่เลย แต่ว่าเขาสร้างสวยมากนะครับ นี่เอามาให้ชมนะครับ บอนไซโมกสวยๆ ที่ปีนังมาเลเซีย